สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับทางน้องพารวยค่ะมื้อนี้พามาตามอาจารย์โอเนาะค่ะ มีแนวทางในรูปแบบใดเนาะค่ะ มาตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ไปเดี๋ยวเราไปตามอาจารย์โอกันเลยค่ะ
กับเห็น
สวัสดีครับเอฟซี
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ทุกท่านสวัสดีครับ อ่าอาจารย์โอมาบวงสรวงตั้งศาลให้เสี่ยโอปอนะครับวันนี้
ครับผม
ก็เลยฝันดีไหมพี่น้อง
อันที่
อืม
มือว่าน
ว่า ไปผีกองถอยอะ
แมนมือว่านนี่
อืม
ที่อาจารย์ไปวัดร้อยต่อ
วัดร้อยต่อ
มันเออวัดวัดวัดร้อยต่อ
วัดลอยต่อคือว่าลอยต่อค่ะ
มันต่อหลายไหม
อืม
ต่อไม้
ต่อไม่หลายพี่น้อง
เพิ่น
อืม
ร้อยต่อ
สะสมหากไม้
วันนี้ก็เลยไปพ่อไปพ่อกองมันไหมเมื่อคืนนี้เพิ่นก็เลยไปหาอาจารย์ในฝันมาเข้าฝันเราก็ดีใจเพิ่นว่าดีใจว่าเราได้เราได้พ่อกับอาจารย์อาจารย์ก็เลยว่าโอ้ถ้าสิมาหาอีดีนี่ก็ต้องมีแนวมาแลกข่อยเด้เพิ่นว่าเจ้าอยากได้หยังก็เลยว่าเราว่าเราอยากได้แนวกินแนวอยู่แนวกินว่าซั่น
อืม
ผี
ผีกองถอย
ผีเหรอครับอาจารย์
แม่นมันมีสู่สู่สองคนเดี๋ยวมันมากับหมู่แหม
อืม
เป็นกองเก่าเนาะ
เป็นกองโบราณ
กองโบราณ
ที่อาจารย์ที่อาจารย์อ่าไปเที่ยวเมื่อวานนี้แหละ
ครับผม
ก็เลยไปเห็น
แต่ว่าเมื่อวานนี้อาจารย์เห็นเลขอยู่ข้างๆด้วยล่ะข้างกองนะไหมตัวใดก็
แม่นเมื่อวานนี้อยู่ข้างกอง
อืมพศใดมันเฮ็ด
พศสองห้าสามสี่
โอ
สอง้ห้าสามสี่อยู่ข้างกอง
กองน่ะสองห้าสามสี่หรือสามสอง
สามสี่
สามสี่เนาะ
สามสี่ใช่ไหม
สามสี่อืม
สองห้าสามสี่
สองห้าสามสี่
สอง
ทางกลาง
มีมีมีแอดมินถามอาจารย์อยู่ว่าอาจารย์ไม่ได้เข้าไปตอบอาจารย์ไปดูว่าถามว่าอาจารย์ได้ยินก่อนที่ที่เขาจะเขียนไว้ใช่ไหมได้ยินก่อนเลย
อ่าได้ยินว่า
ได้ยินแบบไหน
ไปรูปกองอ่ะเพิ่นบอกว่าสามสี่สามสี่ว่าซั่น
โอ้
สามสี่สามสี่อันก็เลยอาจารย์ก็เลยถามว่าแม่นแม่นแม่นอันซื้อหยังน้อเพิ่นว่าข่อยอยู่ในกองนี่ล่ะว่าซั่นข่อยอยากได้บุญนำว่าซั่น
อืม
เขาอยากได้บุญนำอันนี้เป็นความเชื่อนะครับอย่าไปเชื่อนะเพราะอาจารย์ฝันนะครับมันเป็น
ค่ะเป็นความฝัน
เป็นความฝันของอาจารย์แต่ว่ากับบ่เคยฝันเด้แต่ว่าภูมิตรงนั้นน่ะแรงจริงๆเพราะว่าเมื่อวานที่อาจารย์เข้าไปนี่อ่ามีแต่ของที่ว่าเป็นไหโบราณนี่เยอะเยอะมากจริงแล้วก็ในในความฝันน่ะฝันเห็นแต่ไหพี่น้องเอ้ย
ไปเจอไหหลายเลยครับอาจารย์
<laughs> ร้อนไหเลยผม
ไปพ่อไงไร
ไหเยอะมากเลยแล้วก็ไม่ใช่ไหธรรมดานี่ไหมันมีกระดูกด้วยนะครับก็คือบอกไงเนาะเขาเจ้าก็อยากได้บุญนำก็เลยว่าโอ้
เออ อืม ครับ
บ่เคยฝันแบบจังซี่ ก็เลยว่า สีสีมาให้เลขตัวไหนเนาะนะ เมื่อวานนี้ อาจารย์ก็ไปดูที่ต้นตะเคียนด้วยแหละ
อืม
มันก็เลยตรงกัน สามสอง
ต้นตะเคียน
สามสองสามสี่
อยู่ในวัดนะวะค่ะ
แม่นสามสองสามสี่
บัดนี้ไหหลายๆนะอาจารย์สัมผัสหยังได้บ่
ก็คือสัมผัสได้เลยก็ถึงได้กลับไปนอนฝันนี่แหละ ไม่เคยฝัน ไม่ <laughs> เคยเห็นไหเยอะขนาดนี้ทั้งทีไหก็คือมีตั้งแต่อายุ
เนาะ
เกินร้อยปีขึ้นไปนะครับ
ค่ะ กองกันเจ๊งเท่งอยู่เนาะว่านะ
แมนของหลายอย่าง ก็ วันนี้ก็ เพิ่นก็มาบอกเพิ่นเพิ่นบอกว่า อ่า เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้มานี่เพิ่นให้มาตัวนี้นะ
อื้อหือเขียนเอาก็ได้อาจารย์
อืมเอาเอากระดาษมา
เอากระดาษ
กระดาษให้
ให้อาจารย์หน่อย
เขียนเลยเออให้อาจารย์
เราเนี่ย
กระดาษ
เอาเพิ่
เขียน
กับปากกาไหม
นเพิ่นมานำเขาฝันเมื่อคืนเห็นบ่
แมน
เด็กผีกองนั่นแหละครับอาจารย์
ไม่ไม่ใช่เด็กได้เป็นผู้ชาย
โอ
ผู้ใหญ่บ่
้
ผู้ชายกับสิอายุครับแม่นเข้ากับสิบ้านประมาณห้าสิบต้นๆน่ะ
ตามบอกเลขถึงบ้านเลยอะครับ
ใช่
กองผีเก่ากองผีกองถอยปูแล้ว
อืม
โอ
ว่า
้ เอามาลุ้นตัวเลขกันนะครับผีตามอาจารย์ไปนะฮะ
อืมบาทนี่ อืมเลขงามตัวละ
แล้วแต่สิมหากใส่เด้อเพิ่นให้มาตัวนี้ก่อน
เลข
อืม
สองตัว
สวยเลขสวยค่ะ
นะ
อันนี้คือผีกองถอยให้น้ำเขาฝัน
แม่น
เมื่อคืนนี่
ให้มันเข้าฟัง
เจ็ดหนึ่งกับสามสี่
แม่น เห็นไหม
เพราะว่าเมื่อวานอาจารย์ไปรูปกองเนาะ
เจ็ดหนึ่งกับสามสี่
อันนี้อาจารย์ฝันนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ยังไม่ได้ตีว่าอาจารย์ชอบตัวไหนนะ
ฝันคือๆมาบอกเป็นตัวเลยบอกอาจารย์
ตอนนี้ฝันซื่อๆแม่นมาบอกเป็นตัวเลย
อืม
เพิ่นขึ้นให้เลยแต่ว่าตัวนี้อันนี้เห็นชัดเลยนี่ ตัวนี้ตัวนี้เห็นในกล่อง
สามสี่
เออ
เห็นในกล่องคือ เห็นมันขึ้นลอยมาในกล่องมากไหม
อื
ค่ะ
ม
อยู่ในกล่อง
ตอนตอนที่อาจารย์ไปรูปรูปไปตีนะเพิ่นกระซิบใส่หูเลย
มันมันบ่แม่นกระซิบมันเป็นแบบว่าพ่ออาจารย์เอามือลูบกองนะมืออาจารย์นะชาไปหมดเลย
อืม
ชาในความรู้สึกคือมันเป็นตัวเลขอยู่ในกองอะนะ
อืม
ครับ
คือคือเอ้าคือมีตัวเลขตัวนี้วะอาจารย์ก็เลยว่า แม่นแท้บ่ก็เลยถามว่าแม่นตัวนี้บ่เอามาได้ใส่ตัวนี้
อืม อืม
อยู่ในกองนี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่
อืม
เนี่ยตัวนี้
อาจารย์ก็เลยไปย่างเบิ่ง
เออก็เลยย่างไปเบิ่งเอ้าเพิ่นเอาเลขมาได้ใส่มันละตรงกันกับอยู่ในกล่องกันนะพี่น้อง
อืม สามสี่
อืมอันอันนี้เป็นความฝันของอาจารย์ใช่
เขาเอิ่นเลขที่เลยเนาะ
อันนี้เป็นความฝันฝันเมื่อคืนนี้
ไหมครับ อืม
แต่เจ็ดหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
เจ็ดหนึ่งนี่ก็ลอยมา
ครับ
ลอยมาตอนตอนตอนฝันเด้
ครับ
ค่ะ
ตอนฝันนี่ก็คือได้เจ็ดหนึ่งแต่ว่าที่ไปเมื่อวานนี่คือตัวนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นคนคนเดียวกันมาบอกเรามาน้ำกันสองคน
ลอยลอยในความฝัน
แม่นลอยในความฝัน
ค่ะ
เพิ่นมาน้ำกันสองคน ขันบอกว่าไงเนาะเพิ่นสิมาขอกินเหล้าไม่ได้บุ
ร่วมกวนก็ได้ค่ะอาจารย์
อื ม
เพิ่นอยากกินเหล้า
เพิ่นอยากกินเหล้า
เป็น สมัยโบราณเนาะ
เพราะว่าแม่เพิ่นอยากกินเหล้าอยากกินเหล้าอยากสูบยา
อืม
เพิ่นก็เลยมาขอ เพ่งได้ยังสิได้กินกันเอาแนวมาแลกก็อาจารย์ว่าสิ
ครับ
ค่ะ
เอาแนวมาแลกเด้อยังสิได้กินคันบ่มีแนวแลกบ่มีเงินไปซื้อเด้ว่ะ
คันแต่ตัวนี้สิได้นำไปหากองใหม่ที่จ้ะ
อืม
เนาะ
อืม
เอออย่าตัวเนาะ
เออสิได้เลี้ยงเราเพิ่นเนาะ
ครับ
ห้ามห้ามห้ามโกหกนะครับ
อืม
อย่าโกหกเด้อผีเด้อบ่เดี๋ยวบอกกับไผเด้
บอกกับผี
บอกกับผีเด้
คื
<laughs>
อผีที่ภูมิเมื่อวานตามไปบอกอาจารย์
ใช่
คือผีภูมิใช่ไหมครับ
ผีภูมิ
ใช่ผีภูมิที่อยู่ในกองนั่นแหละ
แต่ตัวเลขของอาจารย์คือตัวไหนครับตัวเลขของอาจารย์
จะเอาเลยเหรอ
ไม่ไม่ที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 ่เราต่องวดกันไป
ที่ ที่เราต่องวดกันใช่ไหม
ครับ
ตัวหมวด
สองสี่ศูนย์
ต่องวดสองสี่ศูนย์
โอ้ยังไม่ได้ทำคลิปอาจารย์เลย มีแต่อาจารย์บอกให้ฟัง
ผมมีเอฟซี คอมเมนต์มาครับผม
เหรอเอาอย่างนี้เดี๋ยวรอติดติดตามแล้วกัน
ถามว่าสองสี่ศูนย์คืออะไร อ่า
อืม
รอติดตามเพราะว่าตามจริงอาจารย์ก็ ก็อยากจะ ให้ให้อาจารย์มั่นใจก่อนแต่ว่ามันมีอยู่ในใจอยู่แต่
อ่า
อืม
ยังยังยังไม่บอกตอนนี้
ขอให้มั่นใจก่อน
ให้มั่นใจก่อน
อืม
ครับ
แต่ว่าที่เอาไปนี่ที่หลายๆตัวที่ได้ไปเนี่ยเอาไปซื้อลอตเตอรี่มันก็ออกอยู่ข้างหน้าข้างหลังก็ออกอยู่นะ
อืมอืม
แต่ยังไม่ใช่เลขของอาจารย์
ยังไม่ใช่เลขของอาจารย์ยังไม่ใช่
แท้
ยังบ่ทันตัวนี้
อันนี้ก็คือว่าแต่ละมองไปอาจารย์ก็ไปคือพูดง่ายเนาะก็ไปไปหาแนวทางไปดูว่า
ๆครับ
เมื่อวานเนี้ย อ่าเมื่อวานนี้ก็ไปไปไหว้ องค์องค์พระธาตุทอง
อืม
แต่ก่อนอาจารย์เคยถูกหวยอยู่นั่น
อืม
นี่
พระธาตุโพนทอง
พระธาตุโพนทองโอ้เห็นอาจารย์ว่าอยู่อาจารย์ได้เลขว่าล่ะไป
ใช่ ได้
นั่น
ไปพระธาตุโพนทองนี่อาจารย์สมัยแต่ก่อนที่อาจารย์ถูกเนี่ยอาจารย์ถูกห้าศูนย์
อืม
อ้าว
แล้วทีนี้ <laughs> เมื่อวานอาจารย์ไปรู้ไหมมันออกตัวไหนจุดธูปมันออกตัวเดียวกันเลย
อืม ตัวใดค่ะ
มันออกตัวนี้ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันไม่เต็มนะ
อืม
เป็น เอ้า
นี่ ธูปมันขาดตัวนี้ไหมพี่น้องสีบางเลย
ห้าศูนย์ศูนย์ตัวนั้น
อืม
นี่
อืม อาจารย์ได้ว่าท่านมั่นใจ ตัวนี้บ่สิปล่อยนี่
มันก็เลย กับ
ยังบ่ทันคัก
ว่าท่านเห็นบอกครับผมแล้วแต่ชอบเนาะ
ครับ
อืม
อย่าฟังให้อาจารย์ออกปากเขา
อืม
อ่าแต่ใกล้ๆก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ใกล้ๆก่อนห้าศูนย์ศูนย์แล้วอาจารย์แล้วนี่
มันมันโตยังเลยพี่น้องอย่างสิ
เลขศูนย์อาจารย์มันบ่เต็ม
มันตัดไหมทูบมันตัด
ไม่อยู่
โย
เอออยู่
อยู่กับหัว
ก็ถามมา
แสดงว่าห้าศูนย์แล้วอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ
อืม
อยู่
ของห้าศูนย์อยู่แล้ว
อยู่แล้วเพี้ยนเป็นว่าอยู่
แม่นโอ้ย อาจารย์เคยแตกห้าศูนย์
จุด เคยแตกห้าศูนย์
ไปจุดอีกได้ห้าศูนย์อีก
เนี่ย
รอบนี้ได้หาศูนย์
เออแตกคือกัน
ก็นานแล้วนะที่ที่ได้เนาะประมาณเกือบสามปีแล้ว
อืม
ที่เคยไปขอ ก็คือ
ออก
ก็คือไม่ได้ไปขอบอกอาจารย์ผ่านไป
อืม
ก็เลยว่าไหวขอพรเพิ่งเอาหน้ามันออกพรรษาแล้ว
ครับ
เพราะว่าปกติออกพรรษานี่อาจารย์ก็จะไป อ่า ก็